สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง กะก่อนนอนเนาะครับเนาะ ค่ำคืนนี้เฮากะสิมาสอดส่องดูแลครับ บริเวณบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ หลังบ้านเฮาสิบ่ไปเด้อพี่น้อง เพราะว่าปู่เพิ่นนอนแล้ว เฮาก็สิมาสอดส่องดูแลบริเวณหน้าบ้านนี่นะครับ แล้วก็รอบๆ บ้านครับ ก็มี FC หลายคนว่าให้ขับไล่เนาะครับเนาะ ไอ้นกเขาที่เพิ่นมาจับมาฮ้อง ไล่เพิ่นหนี ไล่เพิ่นไปว่าซั่น บางคนก็ว่ายิงเลย นี่ครับพี่น้อง กบ บางคนก็ว่ายิง อย่าเอาไว้ คือมันเป็นความเชื่อครับพี่น้อง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เพิ่นก็เชื่อแบบนี้ครับ ว่า นกเขา ถ้ามันอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังครับ มันจับอยู่ตามต้นไม้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ แต่นี่ถ้าเกิดว่ามันมาจับนำเฮือนนำซานมันบ่ดีเนาะครับ ตามความเชื่อของเพิ่น ซึ่งบ่าวโทนก็เชื่อแบบนั้นครับ กะซั้นบ่าวโทนบ่ได้มาเว้าคลิปดอกพี่น้อง ก็เพราะว่าเชื่อนี่ล่ะครับ แล้วก็มันก็เป็นคือพ่อแม่พี่น้อง FC เห็นนั่นล่ะ บ่าวโทนก็เลยต้อง มื้อนี้ก็เลยต้องไปวัดครับ เพื่อที่สิไปไหว้ขอพรหลวงปู่หมุนครับ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นมาดีก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 ขอให้ถืกมีโชคใหญ่ ถ้าเพิ่นมาบ่ดีก็ให้เพิ่นได้รับผลบุญกุศลที่เฮาได้สร้างได้ทำเนาะ แต่ว่าก็ตามที่ว่านั่นล่ะครับพี่น้อง ก็คือบ่อยากให้เพิ่นมาก้ำก่ายเฮือนเฮานะ บ่อยากให้เพิ่นมาก้ำก่ายเฮือนซานเฮา ให้เพิ่นไปอยู่ในส่วนของเพิ่น ให้เพิ่นไปอยู่ในบริเวณไอ้ ป่าเพิ่นน่ะนะครับ แต่เพิ่นก็มีซุมื้อเด้พี่น้อง เพิ่นมาซุมื้อเด้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มานี่น่ะนะ เว้าง่ายๆ คือว่า เพิ่นสิมาจับอยู่นำสายไฟ จับอยู่นำต้นไม้ แล้วก็พากันฮ้องโสเหล่กันนั่นนะครับ มาหลายๆ โต มาเป็นฝูง มาเป็นไอ้ครอบครัว มาเป็นกลุ่มจั่งซี้ แล้วก็มาบางมื้อมาจับอยู่ในสายไฟนี่ เรียงกันสาบหลาบ นั่งเรียงกันสามสี่โต บางมื้อก็มาจับอยู่ในเสาไฟนี่ ต้นนี้ บางมื้อก็มาจับอยู่ในสายไฟเส้นนี้ ซึ่งบางทีบ่าวโทนก็บ่ได้คิดอิหยังดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นการมาจับเพื่อที่สิหากินแมง หากินหนู หากินงู แต่ที่บ่มักก็คือ มันมาจับหลังคาเฮือนแนมเบิ่งเฮานอนนี่ติพี่น้อง ซึ่งมันผิดวิสัยมันแบบใดฮู้บ่ มันมาจับต่ำ ถ้าจับหลังคาสูงๆ แบบนั้นก็สิบ่ว่าดอกครับ เนี่ย ถ้าแม่นมันจับอยู่สูงๆ จั่งซั้น ก็แล้วไป ก็บ่ได้ว่าอิหยัง เพราะมันเป็นวิถี เป็นไอ้ระยะที่มันต้องจับแม่นบ่ แต่นี่มันมาจับหลังคาต่ำๆ เนี่ย หลังคาเนี่ย แล้วก็แนมเฮาเบิ่ง แนมเบิ่งเฮานอนอยู่จั่งซี้ มันก็ผิดวิถีของนกครับ ผิดวิถีของมันน่ะนะ ก็เลยบ่มักครับ ก็เลยต้องไล่ แล้วมื้อนี้ก็มายืนไล่สายไฟนี่เพื่อที่สิไล่นกเด้ครับ แต่ก็เห็นอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันอยู่พุ้น อยู่สายไฟพุ้น มันบ่ได้มาแถวนี้ ถ้ามันมาแถวนี้ก็คือสายไฟใส่ไล่มัน มันก็หนีครับ คือกันกับเพิ่นฮู้นั่นล่ะครับ ว่าเฮาสิไล่เพิ่น บ่าวโทนบ่ได้ไต้ไฟไล่แบบนี้หลาย น่าจะเป็นเดือนนะพี่น้อง ตั้งแต่บ่าวโทนบ่ได้ลาดตระเวนแม่นบ่ ตั้งแต่ปู่เพิ่นไปนอนหลังบ้านนั่น บ่าวโทนบ่ได้ลาดตระเวนเลย แล้วบัดนี้เพิ่งมาไต้ไฟหว่างสองมื้อเอง นี่ล่ะ มาไต้ไฟหน้าบ้านนี่ แล้วช่วงที่บ่ได้ลาดตระเวน บ่ได้มาไต้ไฟยามก่อนนอนจั่งซี้นี่คือ เพิ่นก็สิมาเด้อพี่น้อง คือกันกับเพิ่นได้ใจนั่นนะ เพิ่นสิมารุกล้ำพื้นที่เฮา ใกล้เข้ามาเรื่อย ใกล้เข้ามาเรื่อยจั่งซี้นะ เฮาต้องมาไต้ไฟไล่เพิ่นเรื่อยๆ ครับ เพิ่นสิได้บ่มารุกล้ำพื้นที่เฮา มื้อใดเพิ่นสิมาก็ไต้ไฟไล่ไว้ ไต้ไฟไล่ไว้ ให้เพิ่นฮู้ว่า นี่บ่แม่นเขตเพิ่น นี่เป็นเขตของเฮา กะดีครับมื้อนี้ที่น้องได้พักผ่อนเนาะ หมอให้น้องพักผ่อนมื้อหนึ่งครับ กะอาการของน้องบ่น่าเป็นห่วงเนาะพี่น้อง ก็มีไข้ ให้ยาให้น้ำเกลือ แล้วก็พักผ่อน มื้ออื่นน่าก็สิดีขึ้นครับ รออัปเดตอาการอีกเรื่อยๆ เนาะครับ ทางบ้านก็สิดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้แหละครับพี่น้อง คอยส่งกำลังใจ คอยปกป้อง บ่ว่าสิเป็นทางสมบัติ บ่ว่าสิเป็นทางชื่อเสียง หรือว่าเรื่องราวที่เฮาบ่สามารถสัมผัสได้ อันใดเฮ็ดแล้วสบายใจเฮาก็เฮ็ดครับ อย่างมื้อนี้บ่าวโทนได้ไปวัดหลวงปู่หมุน บ่าวโทนก็สบายใจไปปอนหนึ่งครับพี่น้อง เหมือนกับว่าฮู้อยู่แล้วว่าน้องบ่สบายตั้งแต่มื้อคืนแล้ว ก็เลยต้องไปครับ ส่งแรงใจให้น้องครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถตู้เนาะครับเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ